PCX 160 ปี 2025 นะครับ ตัวท็อปสุด ABS ด้วยนะคุณผู้ชมนะ คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมบอกว่าแต่งไปประมาณ 20,000 บาทนะครับผม ที่ดูแล้วเหมือนไม่มีอะไรเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่มันแพงเลยนะครับผมแพงสุดเลยน่าจะเป็นน็อตเลสทั้งคันนะคุณผู้ชม ใส่น็อตเลสมาเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้เนี่ย100 กว่าบาทอย่างเงี้ยนะฮะตัวนี้นะ80 บาทอย่างเงี้ยนะครับทั้งคันเนี่ยร่วมหมื่นนะครับเกือบหมื่นนะฮะตัวน็อตเลสอย่างเดียวเฉพาะน็อตเลสข้อดีคืออะไรรู้ไหมเขาไม่ได้ใส่น็อตทองเนี่ยนะคือเขาใส่สแตนเลสเลยนะครับผมคือมันจะเป็นสีอย่างเงี้ยมันดูแบบเหมือนรถเดิมๆนะแต่ว่าความดีของมันเนี่ย มันทนสนิมมากกว่าตัวน็อตหัวดำทั่วไปนะครับจะขาดในอะไรอย่างเงี้ยยากกว่านะฮะแล้วก็นี่ครับผมโอชิคาร์บอนนะครับผมไม่ได้โฆษณาให้แต่อย่างใดแต่ว่าทำคาร์บอนออกมาได้สวยงามทีเดียวนะสวยงามเลยแล้วก็ด้านหน้านะครับผมนี่ฮะ นี่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ คือ ผมมองแล้วงานเขาเนี้ยบอะ ลายผ้าเห็นไหมครับไม่มีเป๋เลยนะครับบางที่ยังแบบรู้สึกว่า ลายผ้ามีเป๋บ้างหรือว่า จะแบบว่าพวกชั้นที่เป็นชั้นเคลือบเนี่ยหนามากจนเกินไปแล้วก็จะเหลืองไวนะครับแต่เนี่ยอันนี้ดูแล้วงานประณีตมากอาจจะมีเป๋บ้างนิดนึงนิดนึงนี่เห็นไหมเนี่ยไล่มาเพิ่งจะเห็นนิดเดียวนะมองแทบไม่ออกด้วยนะครับ Kevlar เนี่ยมีทั้งตัวในตัวนอกเลยนะครับแล้วก็ ชิวหน้าใส่ชิวใสมานะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบที่พักเท้าเนี่ยเขาใส่ของ H2C แท้มานะทุกคน นี่เห็นไหมฮะ H2C แท้เลยนะครับตัวนี้เป็นพันแน่นอนนะครับแล้วก็นี่ฮะกันร้อนถ้อยเสียนะขอจับนิดนึงเฮ้ย Kevlar แท้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะฮะ โอ้โห นี่หล่อขึ้นมาเลยเหรอสวยนะฮะแล้วนี่ปลายท่อนะครับ นี่ปลายท่อก็เป็น Kevlar เหมือนกันนะครับสำนักเดียวกันนะฮะ ค่อนข้างสวยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะ จริงๆอ่ะตอนแรกผมดูอ่ะผมว่ามันเรียบร้อยเกินไปผมนึกว่ามันเป็น Kevlar เทียมนะคุณผู้ชมแต่พอมาดูแล้ว น่าจะแท้นะครับแล้วมันมีการแบบว่า มีทั้งแบบสิ่งที่เป็นระเบียบของ Kevlar แล้วก็มีแบบลายเป๋ของ Kevlar ธรรมชาตินะครับผม mark เดิมอย่างอื่นครบนะฮะเห็นไหมฮะมาพวกนี้เขาไม่ถอดนะครับผมคือคนเล่นรถเป็นนะครับทะเบียนแกจองมานะฮะทะเบียนกรุงเทพนะเลข75นะครับแล้วก็ภาษีถึงปี69อยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นรถปี2025ใต้เบาะหมุนวมนุ่มมาเรียบร้อยเลยนะครับ book service มีนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ book service มีนะครับแล้วก็รถคันนี้วิ่งหลักร้อยโลเท่านั้นนะฮะอันนี้มีน็อตเดิมมาให้ด้วยนะคุณผู้ชมหลายจุดนะครับอาจจะเป็นน็อตเดิมนิดๆหน่อยๆนะครับที่ติดมาอุปกรณ์ใต้เบาะอะไรมีครบเบาะนี่นะฮะมี mark เดิมมี mark เดิมอยู่ครบนะครับเบาะขาวจั๊วะนะฮะสภาพถือว่าสวยมากนะครับเลขเครื่องเลขโครงตรงนะแล้วก็สภาพทั้งคันผมให้ 90-95% เลยนะครับผมเงาแวบนะครับแล้วก็ไม่มีล้มชนแปะมาแต่อย่างใดนะอ่ะมาดูของแต่งด้านบนกันต่อนี่ของแต่งยังไม่หมดเลยนะฮะก้านเบรกนะครับของ Revolution นะครับของแท้ด้วยนะคุณผู้ชมสามารถปรับระดับได้ถึง6จุดนะครับผมแล้วก็มีกระจกทรงลิสมานะครับ ตัวนี้เนี่ยนะฮะตัดแสงได้ดีนะครับไม่หลอกตาแล้วก็สั่นไม่สั่นด้วยสั่นยากนะครับเห็นไหมฮะคือมันเป็นขาแบบงาน CNC เลยนะฮะค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ กระปุกเบรกนะครับใช้ของ H2C.4 Brake Fluid นะครับเห็นไหมฮะ H2C แท้นะครับ ซ้ายขวา น็อตเลดจัดเต็มตรงนี้นะฮะใส่ของแต่งมาเพิ่มนะครับ นี่เป็นที่แขวนแกงแขวนกาแฟแขวนแกงได้หมดนะครับคุณผู้ชมแล้วตัวนี้ความพรีเมียมเพิ่มมากขึ้นตัวเก่าแฮนด์มันจะเปลือยถูกไหมครับแล้วก็เป็นตัวตาแฮนด์แต่ตัวนี้จะมีชุดสีมาปิดแฮนด์ให้อีกทีนึงนะครับความดีงามของมันเนี่ยก็คือ ชุดแฮนด์หรือว่าน้ำเนี่ยมันจะเข้าไปข้างในเนี่ยได้ยากมากยิ่งขึ้นนะครับความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนอกจากรูปโฉมข้างนอกเนี่ยที่มันดูงดงามมากขึ้นแล้วนะฮะก็จะมีในเรื่องของหน้าจอด้วยนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวให้ดูกันหน้าจอกันนิดนึงปึ๊บปึ๊บนี่เปิดนี่ นะฮะหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอ LCD แบบสีแล้วนะครับเห็นไหมฮะจะมีสีมีอะไรคมชัดสวยสู้แดดมากๆแล้วเนี่ยวิ่งมาแค่400โลนะคุณผู้ชมไฟหน้าอะไรพวกนี้เขาก็ปรับโฉมใหม่หมดเลยนะครับผมดูหล่อขึ้นนะเนี่ย แล้วก็ พวกไฟเลี้ยวไม่มีการแบบแพรมออกมาข้างนอกนะครับผมทำให้แบบว่าเกะกะหรือว่าหักง่ายไฟท้ายนะครับผมก็สวยมากยิ่งขึ้นนะครับปรับมาให้โฉบเฉี่ยวลุคดูดีลูกคุณหนูมากยิ่งขึ้นนะครับผมโช้คเดิมโรงงานก็นุ่มอยู่แล้วนะและตรงนี้ครับแผงเนี่ยน่าจะยกมาจากรุ่นพี่หรือเปล่าคือสามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสูงต่ำนะครับกดดูตรงนี้ได้เลยนะฮะมันทำให้แบบว่าการควบคุมเนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วจอก็จะไม่เรียกว่าไม่เสี่ยงที่จะโดนน้ำเข้ามากยิ่งขึ้นนะครับจอก็จะ burn ยากขึ้นด้วย ABS ทำงานปกติมีระบบ Idling Stop ทำงานใช้งานได้หมดนะครับ Traction Control มีมาให้และสามารถเปิดปิดได้ด้วยนะนี่ฮะเปิดปิดได้แล้วตรงนี้นะครับคุณผู้ชมกดค้างเท่านั้นเองไฟพาร์ทมีกดได้แล้วก็ไฟค้างอย่างนี้ได้ด้วยเจ๋งก็คือเปิดไฟสูงค้างได้ด้วยนะฮะพูดกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับอัตราบริโภคน้ำมันนะฮะตกประมาณ 40-50 โลลิตรนะครับดิสเบรกหน้าหลังนะครับคุณผู้ชมนะแล้วก็ ABS ด้านหน้านะมีมาพร้อมกับ traction control นะครับก็จะทำงานสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นกำซ้ายสตาร์ทขวาปุ๊บปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอ้โหทุกอย่างคือแสดงผลแบบเป็นสีมีขาวมีแดงอะไรพวกนี้สวยนะครับขออนุญาตลองบิดดูนิดนึงนะคุณผู้ชม นี่มันวิ่งตามมือเลยนะ ควันขาวไม่มีนะมาดูตรงนี้กันดีกว่า โอ้โหเขาแต่งภายนอกอย่างเดียวนะครับ มาดูระบบไฟนะครับระบบไฟหน้าเนี่ยกดไฟสูงไปต่ำแล้วนี่เรากดค้างแบบนี้ได้ก็คือง้างออกจากตัวนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เลิกใช้ก็กดเข้ามาปุ๊บ traction control ครับกดค้างปุ๊บ มันจะขึ้นตัวล่างขึ้นมาเห็นไหมครับก็คือ cancel traction control ถ้าเรากดค้างอีกทีนึงปุ๊บนะครับตัวนั้นก็จะหายไปก็จะเหลือแต่ traction control นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับปุ๊บนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับ นี่ตัวจริงก็ติดนะครับผมไฟเลี้ยวขวาขวาไฟเลี้ยวซ้ายนะครับไฟท้ายไฟเบรกทำงานครบถ้วนนะครับ ด้านหน้ากันบ้างนะฮะโอ้ PCX ตัวใหม่นะครับเพิ่งได้มารีวิวคันแรกเลยนะฮะเป็นคันแรกของร้าน Wolfper Bike เลยนะครับผมมีราคาพิเศษให้แน่นอนนะคุณผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม ก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ID Line นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วก็กดเลือกค้นหามีให้เลือก2อย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ID Line นะครับผมคุณแค่พิมพ์ at นะครับผม นะ at แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย W635 แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
เอาละเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคากันต่อดีกว่านะครับผมตัวนี้เนี่ยจะต้องบอกว่ามันไม่ใช่ตัวธรรมดานะครับไม่ใช่ตัว standard นะฮะข้อมูลก็คือว่าตอนนี้ตัว standard ก็จะได้ ABS มาด้วยแล้วนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัว Road Sync นะครับผมนี่จะเป็นตัว Road Sync นะครับก็คือจะได้จอ TFT ที่เราเห็นกันไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็จะมีแผงปุ่มกดตรงนี้นะครับผมจะเป็นหน้าตาของตัว Road Sync เลยนะครับแล้วก็ ตัวนี้มีของแต่งมาด้วยนะครับเรียกได้ว่าของแต่งเนี่ยร่วมๆประมาณ 20,000 บาท Kevlar ชิ้นหนึ่งชิ้นเล็กๆก็เป็นพันแล้วนะฮะอันนี้นะครับโอ้โหชิ้นใหญ่ด้วยชิ้นเล็กด้วยรวมๆแล้วนะฮะรวมกับน็อตเลสที่ไล่มาเกือบทั้งคันด้วยนะฮะก็ตีสักเกือบ 20,000 บาทนะครับเฉพาะของแต่งนะครับคุณผู้ชมแล้วมือหนึ่งของ Road Sync เป็นเท่าไหร่นะฮะเราไม่นับมือหนึ่งของราคา Official นะครับเพราะว่า PCX เนี่ยเป็นรถที่นิยมกันมากๆเพราะฉะนั้นราคาหน้าร้านก็เหมือนหวยนะฮะเราหา80 บาทแทบไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมราคาหน้าร้านประเมินกันคร่าวๆนะครับก็มีแสนหน่อยๆนะครับแสนหมื่นอะไรอย่างเงี้ยบวกลบนะครับแล้วแต่เขาจะบวกกันแสนหมื่นแสนสองหมื่นโดยประมาณนะอาจจะ113 115นะครับผมถูกสุดๆผมว่าก็ประมาณ100,000นะอันนี้ไม่รวมของแต่งนะครับอันนี้ของแต่งจัดเต็มไปอีกเกือบ 20,000 บาทนะครับแต่เราขายทั้งหมดทั้งมวลในตัวท็อปนี้ด้วยนะฮะในราคาแค่เพียงรถ400 โลนะรถมือเดียวนะฮะหลักเดือนนะฮะ 99,900 บาทประหยัดไปเป็นหมื่นนะคุณผู้ชมนะ 99,900 บาทราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนะครับนนทบุรีอะไรพวกนี้ส่งฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะฮะราคานี้ให้เร็วให้ไวเลยนะฮะ 99,900 ของแต่งระดับนี้แล้ววิ่งมาแค่400 โลคุณผู้ชมเรียก
ขออภัยด้วยนะฮะเรียกได้ว่าคุณแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะในราคาแบบนี้นะครับซื้อไปจบเลยนะครับเราไม่ต้องมานั่งรอของนะฮะไม่ต้องมานั่งรอแบบป้ายทะเบียนด้วยคุณได้ป้ายทะเบียนที่เลขสวยไม่ต้องลุ้นนะครับผมแล้วประหยัดไปเป็นหมื่นแล้วนะฮะ book service อะไรมีครบนะครับเข้าศูนย์ได้ทุกระยะนะฮะได้ทั่วประเทศไทยได้ปกติเลยด้วยนะครับผมให้เร็วให้ไวเลยนะฮะราคา เท่านี้นะครับผม 99,900 บาทรวมส่งให้เรียบร้อยแล้วกรุงเทพปริมณฑลนะครับผมจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับโทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 นะครับผมใครอยากจะขายอยากจะ turn รถหรืออยากจะ turn กับคันนี้นะฮะสแกน QR code มาได้เลยด้านซ้ายบนนะฮะแล้วก็ส่งรูปรอบคันพร้อมสำเนามาได้เลยนะครับเราประเมินให้ราคาสูงนะฮะแล้วก็ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางด้วยนะครับโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นนะครับเรารับสดให้ราคาสูงแล้วไปถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอยากขายรถนะครับผมอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนบางทีห่างกันถึง 5,000 ถึง 10,000 เลยก็มีนะครับผมแล้วไปถึงหน้างานและที่สำคัญคุณปลอดภัยหายห่วงเราเป็นมืออาชีพครับและมีทีมงานพร้อมเอกสารไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับหายห่วงสบายใจทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องเอกสารไปได้เลยเวลาจะขายรถนะฮะอย่างที่แจ้งกันไว้นะครับบางทีเนี่ยขายใครไปไม่รู้จักนะครับเขาโอนหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าขายเอาไปแล้วเนี่ยเขาจะเอาไปขนผิดกฎหมายสิ่งผิดกฎหมายหรือไปก่อคดีอะไรเราไม่สามารถทราบได้ถูกไหมครับมันเป็นสิ่งที่น่ากังวลใจเราอาจจะพิสูจน์ได้ว่าเราเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับแต่จะดีกว่าไหมนะครับผมทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเลยนะฮะโอเคนะครับผมยังไง Wolfper Bike ดูแลให้จะซื้อจะขายสบายใจที่ Wolfper Bike แน่นอนนะครับผมวันนี้ลาไปเท่านี้ก่อนนะฮะ PCX โฉมปี 2025 ตัว Road Sync มีของแต่งนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผมคุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วงมีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆและก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ